สวัสดีครับแฟนๆชาว Super Strike ครับวันนี้กลับมาเจอกันกับเอ็มเทเน่นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะเอาล่ะไปเริ่มต้นที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ Arsenal เจอกับ Crystal Palace อันดับ 4 เจอกับอันดับที่ 13 ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไม่เคยเป็นงานง่ายแต่วันนี้ไม่แน่นะครับเรียนที่เอมิเรตสเตเดียม Arsenal ต่อ 1 ลูกนะครับ Arsenal ตอนนี้มี 66 แต้มนะครับซึ่งมีโอกาสแซงท็อตแนมฮอตสเปอร์แน่นอนเพราะว่าสเปอร์แข่งเมื่อคืนนี้แล้วก็ไม่มีแต้มครับแพ้แมนซิตี้ไป 0-1 นะครับมีโอกาสที่ Arsenal จะได้โอกาสแซงท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วนะครับซึ่ง Arsenal ตอนนี้ชนะ 20 เสมอ 6 แพ้ 7 โดยเฉพาะการเล่นในบ้านต้องบอกว่าร้อนแรงมากนะครับชนะ 14 เสมอ 2 แพ้ 1 ไม่เป็น 2 รองใครครับเล่นในบ้านนะครับและ Arsenal ชนะมา 3 เกมรวดเหนือนาโปลี 2 นัดในยูโรปาลีกและวัตฟอร์ด 1-0 เรียกได้ว่าช่วงหลังมานี่กองหลังเหนียวแน่นดีจริงๆนะครับ5นัดชนะถึง4นะครับขณะที่พาเลสเองเล่นนอกบ้านชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 8 นะครับ5นัดหลังสุดแพ้ไป 3 ชนะ 2 นะครับฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงกระท่อนกระแท่นน่าดูนะครับอูไนเอเมรี่ตอนนี้ทำทีมได้อย่างลงตัวมั่นใจแต่วันนี้อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนนักเตะพอสมควรนะครับฝากความไว้ที่อเล็กซานเดรลากาซัตครับแล้วก็ลูคัสโตเรรานะครับเมซุตโอซิลนะครับด้านทีมเยือนพาเลสเกมรุกฝากความหวังไว้ยากมากๆนะครับก็คงจะต้องฝากไว้ที่วิลฟรีดซาฮาแอนดรอสทาวเซนคู่หูเหมือนเดิมวันนี้เกรดบอล Arsenal ดีกว่าแต่ขึ้นชื่อเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไม่ง่ายแต่ถ้าเลือกก็ต้องเลือก Arsenal แหละครับด้วยฟอร์มการเล่นด้วยความมั่นใจแม้ความสดจะเป็นรองแต่วันนี้ต้องการ 3 แต้มเพื่อการันตียูโรป้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับต้องชนะครับวันนี้ 2-0 สำหรับ Arsenal ไปต่อที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับ Real Betis เจอกับบาเลนเซียอันดับ 9 เจอกับอันดับ 6 นะครับเล่นที่บ้านของเบติสซึ่งในซีซั่นนี้เจอกันมา 3 ครั้งครับเสมอ 2 และบาเลนเซียชนะ 1 นะครับโดยล่าสุดชนะช่วงเดือนมีนาคมมา 1-0 ครับโดยที่ Real Betis เอง 5 นัดหลังสุดแพ้ไป 3 ชนะ 1 เสมอ 1 ฟอร์ม บอกไม่ถูกครับพูดตรงๆว่าเดาใจยากนะครับฤดูกาลนี้เล่นในบ้านชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 5 ครับขณะที่บาเลนเซียเล่นนอกบ้านฤดูกาลนี้ก็ฝากความหวังยากเหมือนกันชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 4 แต่ฟอร์มช่วงหลังมานี่แน่นอนกว่าเยอะนะครับชนะ 3 เกมรวดแล้วเกมรุกดีจริงๆครับชนะบียาร์เรอัลไปกลับในยูโรปาลีกรวมแล้ว 5-1 นะครับแล้วก็ชนะเลบันเต้มา 3-1 แถมฟอร์มฤดูกาลนี้ยังชนะเรอัลมาดริดได้ด้วยนะครับมีสะดุดก็คือแพ้ราโยบาเยกาโนมานะครับซึ่งสัปดาห์ล่าสุดให้เชียร์บาเลนเซียในยูโรปาลีกก็เข้าวินไปนะครับเบติสจะไม่มีวิลเลียมคาวาโยนะครับขณะที่บาเลนเซียก็จะไม่มีชื่อของเจฟฟรีย์กรองด็อกเบียนะครับงานนี้น่าสนใจแฮนดิแคปให้เสมอกันนะฮะเลือกข้างได้เลยผมเชียร์บาเลนเซียครับเสมอก็ไม่เสียตังค์แถมฟอร์มก็ละดีกว่าด้วยนะฮะเบติสเป็นต่อแค่เรื่องการเล่นในบ้านเท่านั้นเชียร์บาเลนเซียครับจะเสมอและบุกไปเอาชนะได้ครับ2-1นะครับปิดท้ายด้วยฟุตบอลพรีเมียร์ดัชครับ PSV Eindhoven เจอกับเดนฮาร์กรองจ่าฝูงเจอกับที่ 11 นะครับซึ่งแน่นอนเดนฮาร์กไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับก็ อยู่เกาะกลางตารางต่อไปขณะที่ PSV ต้อง 3 แต้มเพื่อเบียดกับ Ajax ตอนนี้เนี่ยแต้มเท่ากัน 74 แต้มแต่ประตูได้เสียเป็นรองนะครับรองอยู่ถึง 12 ลูกนะฮะวันนี้ PSV เล่นในบ้านดีที่สุดในลีกตอนนี้ชนะ 14 เสมอ 1 นะครับก็ยิงได้ 52 ลูกเสียแค่ 5 ลูกเท่านั้นนะครับเจอกับทางเดนฮาร์กที่เล่นนอกบ้านชนะแค่ 4 เสมอ 5 แพ้ 6 นะครับแล้วฟอร์มก็เล่นต่างกันเยอะนะฮะตามสถิติ Head to Head PSV ก็ถล่มขาดลอยมาตลอด 7-0 3-0 3-1 ว่ากันไปนะครับและ PSV ฟอร์มช่วงหลังอาจจะมีไม่แน่ไม่นอนบ้างนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยที่ล่าสุดชนะเดอะกราฟชับแค่ 2-1 นะครับผิดกับเดนฮาร์กที่ไม่แพ้ใครมา 4 เกมแล้วเสมอ 2 ชนะ 2 นะครับ 2 นัดหลังสุดกดคู่แข่ง 7 ลูกครับชนะอักมา 3-2 และอูเทรช 5-0 ไม่ใช่งานง่ายครับเพราะวันนี้ PSV เป็นต่อถึง 2 ลูกครึ่งนะครับใจเนี่ยมีความรู้สึกลึกๆว่าจะเลือก PSV แต่ด้วยตรรกะด้วยผลงานหลายๆอย่างบอกตรงๆว่า PSV คงจะออมแรงแล้วดูแล้วประตูได้เสียโอกาสที่จะแซง Ajax ยากเหลือเกินน่าจะชนะได้แค่ 2 ลูกเลยครับอีกครึ่งลูกน่าจะรอลุ้นดูว่าจะโดนตีไข่แตกหรือเปล่าเลือกรองเดนฮาร์กไว้นะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังดีจริงๆเต็มที่แพ้ PSV Eindhoven 2-0 รองเดนฮาร์กไว้ก่อนนะครับนี่คือทัศนฟุตบอลวันนี้กับเอ็มเทเนสขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมครับฝากสมาชิกสมัครไว้ได้เลยที่ LINE @4ยอดกุมารสวัสดีครับ